สวัสดีครับ มาเบิ่งกันต่อเลยครับ เราได้ไม้มาแล้วครับ อันนี้คือไม้ที่เราไปซื้อมาครับ อันนี้เราสิมาเบิ่งขั้นตอนนะครับ ก็คือเราต้องมารีดไม้ก่อนครับ รีดไม้ไปนะครับ เพื่อเปิดหน้าไม้นะครับ ปรับผิวให้มันเรียบนะครับ อันนี้เราสิเอาไปเฮ็ดไปประกอบนะครับ เราก็ต้องรีดไม้ให้มันเรียบร้อยครับ ก็เบิ่งการรีดไม้ไปเรื่อยครับ อากาศก็สิร้อนนะครับจักหน่อยครับมื้อนี้ก็ร้อนร้อนบ่ค่อยมีลมดอกนะครับ สถานที่ก็ล้อมรอบด้วยป่ากล้วยครับ พอได้เฮ็ดได้หยังไป ตัวนี้เราสิไปประกอบครับ เรารีดเรียบร้อยแล้ว เราก็สิเอาไปประกอบ กับกับเครื่องประกอบนะครับ อ่า ครับ เรารีดมาเรียบร้อยครับนี่ครับ งั้นมาถึงขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนนี้เราก็สิมาเลือกนะครับ เลือกคัดไม้นะครับ ว่าสิเอาไม้ที่มาเป็นโครงนะครับ เป็นตัวปูตัวหยังนะครับ เราก็มาเลือก เอาตัวตัวที่มันดีๆนะครับ ดีที่สุดนะครับ เราก็เลือกนะครับ ไม้รีดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหล้วครับ เปิดหน้าไม้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นลายเห็นหยังนะครับ เราสิเลือกไม้นะครับ อ่า นะครับ เสร็จแล้วครับ เราได้ไม้มาแล้ว ทีนี้เราก็สิมาวัดสัดส่วนครับ ความสูง ความยาว เราต้องการเท่าใดครับ เราวัดครับ วัดแล้วก็ขีดไปนะครับ เพื่อที่เราสิไปตัด เราตามที่ขนาดที่เราต้องการนะครับ เราก็สิวัดไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราสิเอามาตัดครับ ตัดตามขนาดที่ต้องการนะครับ อันนี้ตัดด้วยเลื่อยองศาครับ นี่มันก็สิง่ายแหน่จักหน่อยครับ บ่ต้องได้อิหยังมากมายครับ ก็วัดตัดนะครับ นี่เราสิตัด ตอนนี้ตัดขามันครับ เพื่อสิเฮ็ดขานะครับ อะไรขาเราสี่ขานะครับ อุปกรณ์เราเตรียมมาครบแล้วครับ มาครบแล้วนะครับเป็นขาเป็นโค้งครับ เราก็สิมาแบ่งนะครับแบ่งสัดส่วนนะครับว่าเราสิวางแต่ละชั้นนะครับไว้จุดใดแน่นะครับ เราก็วัดขีด mark ไว้นะครับ เราสิขีด mark ไว้นะครับแล้วก็ ขีดไว้นะครับ ตอนนี้เราสิขีดทั้งสี่ขาเลยนะครับ การวัดสัดส่วนนี่ครับมันจะได้เท่ากันทั้งเบิดครับ ขีดไว้ทั้งสี่ขาเลยนะครับ
ก็เออบัตรได้ก็สามหมื่นบ่
หลังจากที่เราขีดแล้วครับเราก็สิกัดขอบครับ เพื่อให้มัน ง่ายครับเวลาเราประกอบแล้วมันสิกัดบ่ได้ครับมันกัดยากครับ เราก็สิกัดขอบเรียบร้อยโดย trimmer ครับ trimmer นี่ก็ บ่ต้องเอา trimmer ที่ตัวใหญ่ครับเอา trimmer ตัวที่ใช้งานเบาๆครับ
ได้ก็หมดแล้ว
เรากัดเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราสิมาเตรียมประกอบครับก็มีกาวนะครับ เราก็สิใช้กาว
เขามาตามก็ได้เราเป็น บ่ บ่เพิ่นบอกว่าเรื่องเรื่องตามเรื่อง
ครับตัวนี้เราก็สิวางชั้นก่อนครับ เราก็สิวางชั้นนะครับเราสิวางแบ่งชั้นก่อน
บ่มันได้เป็นอีหยังบ่ได้ บ่ได้เป็นอีหยังบ่ได้ทำเพิ่นไปจังได
อ่าเราก็สิทากาวครับ อันเฮ็ดแบบง่ายๆครับบ่ต้องซีเรียสครับเฮ็ดแบบ กะระยะเอาเลยครับ เอาไม้เป็นเกณฑ์ครับ บ่ได้มาร์กจุดมาร์กหยังดอกนะครับก็ทากาว
ที่ตาม ถ้าตามเบิ่งอ่ะความเป็นการนะ
อืม
บ่เด้เขาขี้เกียจเก็บเขาได้หลาย แต่เขาขายขึ้นมาเนาะแม่นบ่ มันต้องมีสัญญาด้วยมันน้อยน้อยได้หกหมื่นพุ่นเด้
อ่าเราก็ที่ยิงครับ ยิงโดยใช้ ปืนลมครับ
เขาเขาขายขึ้นมาโอ้ยาวแล้วเขานะ
ยิงแม็กครับ
เขาเขาห้องนึงบัดนี้
นะครับ ยิงไปถึงสองฝั่งแล้วครับ อ้าวสิได้แล้วชั้นหนึ่งครับ
แสดงว่าเขาบ่ได้แบ่งสมุดบ่ได้แบ่งสมุดไปเป็นเดือนๆไป
อันนี้ชั้นที่สองครับ
เขาที่ขายออกเขาขายออกไป
ชั้นที่สองก็เช็ดคือกันครับ ยิงทีละข้างครับ
แล้วไปถามแม่อีขายอีกไปขายอีกนะ
อ่า อันนี้เราก็มาประกอบขาเลยครับ เราประกอบขาแล้วครับ เป็นไงครับ ก็สิเป็นชั้นขึ้นมาครับ เราก็สิแบ่งชั้นตามนี้แหละครับ ก็สิเห็นที่ขีดไว้ครับ ก็เอาไว้ตามขีดเลยนะครับ เดี๋ยวมันยิงล็อกนะครับ ยิงขันไว้ เพื่อความแข็งแรงครับ ทากาวพร้อมทุกจุด อ่า เป็นไงครับ เสร็จแล้วครับ สั้นครับ
เขาเขาเขาอยู่
ทีนี้ก็เหลือปิดหัวครับ
ที่สุดตัวของ
อ่า เราจะปิดหลังครับ ปิดหัวเสร็จแล้ว ทากาวให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ยิงครับ
ภาษาเฮ็ดก็ได้ดี
อ่า เป็นไงครับ เสร็จแล้วครับ สั้นรองเท้าครับ นะครับ สั้นรองเท้าครับ จากงานไม้ Diy ครับ
แล้วบ่ได้ทำแบบบ่สนใจเอาไปให้
อ่าเสร็จนี้เราก็สิมาขัดครับ ขัดปรับเรียบนะครับ บนด้านหลังให้มันสวยงามครับ หักมุมนิดนึงครับ อันนี้ใช้ความสามารถเอาครับ
หมูใส่แป๊กขันเลยละมันโอ้ยโหใส่นี้แล้วแกะสอง
อ่า มากัดขอบครับ เพื่อความสวยงามครับ
โอ้
อ่า เป็นไงครับ เรียบร้อยครับ สั้นรองเท้าอเนกประสงค์ครับ จากไม้พะเลดครับ เฮ็ดง่ายๆครับ เฮ็ดง่ายๆใช้เองครับ สั้นรองเท้าง่ายๆจากงานไม้
ได้มานั่นมันบ่ขึ้นเลยบ่อ้อยสุพรรณ
พะเลดครับผม